1 นาทีธรรม วัชรปรัชญาปารมิตาสูตร ดูกรสุภูติ สถานที่ใดจัดอรรถาธิบายพระสูตรนี้ แม้เพียงสี่ประโยค พึงรู้ว่าสถานที่นั้น ทุกโลกธาตุ ทั้งทวยเทพ มนุษย์ อสูร ล้วนต้องสักการะดุจพระพุทธสถูปวิหาร ยิ่งไม่ต้องพูดถึงผู้ที่น้อมนำพระสูตรเป็นปฏิปทาท่องอ่านเลย สุภูติ พึงรู้ว่าคนผู้นี้จักได้สำเร็จในพระธรรมอันเป็นเลิศหาได้ยาก หากพระสูตรนี้ประดิษฐานณที่ใด ย่อมชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าประทับอยู่ พร้อมด้วยศิษย์อัครสาวกณที่นั้น กดติดตามแล้วไปต่อคลิปนี้ค่ะ จัดทำขึ้นเพื่อใช้ประกอบการบรรยายพระสูตร โดยมีภาพเคลื่อนไหวและอักษรตัวใหญ่ให้อ่านตามได้ขณะรับฟัง